ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມ ຢູ່ໃນຄລິບວິດີໂອນີ້ ເຮົາຈະພາມາທ່ຽວຊົມຕະຫຼາດຂາຍຂອງຝາກຂອງຕ້ອນຢູ່ທີ່ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນ ເຊິ່ງວ່າຕະຫຼາດນີ້ກໍຕັ້ງຢູ່ແຄມທາງເລກທີ ສິບສາມ ອອກຈາກຕົວເມືອງທ່າແຂກມາທາງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນປະມານ ສອງສາມ ກິໂລແມັດເທົ່ານັ້ນ. ບັນຍາກາດຢູ່ຕະຫຼາດຊິເປັນແນວໃດ ເຮົາມາຕິດຕາມຊົມໄປພ້ອມໆກັນ.
นี่เนาะแถวนี้จะเป็นร้านขายหม่ำขายขนมขายหนังขายอิหยังต่างๆหลายหลายท่าแขก
บ้านวะ
ขายจั่งใดขนมมัน
ขนมปังหกพันเก้าพัน
หกอัน
หกมันได้ไหมคะมันหนึ่งมันมีสามก้อนหกมันได้มีละสองพัน
เออหนังนี่เด้
หนังอันนี้ถุงซาวพันสามถุงห้าสิบ
ถุงซาวพันหนังหยังอันนี้
อันนี้จะเป็นหนังงัว
หนังงัวขอถ่ายหน่อยเด้อ
โดย
โฆษณาร้านให้แนะนำร้านเจ้าได้ อันนี้บ้านหยังอันนี้
อันนี้
ออกจากท่าแขกมาหน่อยหนึ่งเนาะ
โดยแม่เหล็กกายนะ
แถวนี้จะมีร้านขายร้านขายขนมขายขนมปลาอิหยังต่างๆหลาย
ไฟแดงมาหน่อยนึง นี่
เครื่องฝากของต้อนว่าซั่นซะหกอันซาวหวะเที่ยง
อิงตามได้เจ็ดมันให้ก็ได้หกมันก็ได้บางทีเขาสิขายหกเพราะว่าราคามันแพงเนี่ยขนมปังมันก็แพงโดย
เดี๋ยวนี้แพงเนาะ เดี๋ยวจะซื้อหนังอันหนังซอยจักหน่อย
เนาะขายเท่าไหร่
มันมีหยังไหนมีหม่ำสินค้ามีอะไรมีไส้กรอกก็มีเนาะ
บอกก็มีข้าวโพด
เจ้าคนลาวหรือคนเวียด
ลาว
คนลาว เจ้าของร้าน
ของหาเอื้อยเขาไปอยู่เราไปซื้ออะนะซื้อของ
<laughs> คน เอื้อย เออนี่มีแต่ละร้านบ่นี่คนละเจ้าของบ่นี่
บอสเฮ็ดขึ้นมานี่แหละ
โอ้ตายหม่ำขายจั่งใดหม่ำ
ห้ามละ
ในหม่ำก็มีเนาะในร้าน
เส้นละสิบพันหกเส้นห้าสิบ
เส้นละสิบ
เส้นหนึ่งนี่ละสิบพันหกเส้นห้าสิบ
อืมหกเส้นห้าสิบมีแต่ไปรับเขาเจ้ามาขายวะ
บอสอันนี้เขาเฮ็ดเองอันนี้เฮ็ดเองเลย
ผลิตเองวะ ผลิตเอง
ขนม ขนมป้าแหละเขามาส่งเขาโทรกันมาส่งเราให้เฮ็ดมาส่งให้
อ๋อ
นี่แต่อันนี้ก็อ้าวเขาเฮ็ด
อ่าอันนี้ไฮหยังอันนี้
เล่าให้
เหล้าไฮ <laughs> อันนี้เหล้าไฮ
แม่ไหนเล่าให้
โอ้ไฮเท่าใดนี่
ให้สามสิบห้า
สามสิบห้าเนาะ
โดยแม่
เหล้าเหล้าขาวก็มีเหล้าขาวเมืองคง
เราขับเมืองโค้ง
อ่าอันนี้น้ำผึ้งนะ
แม่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งสดบ่
แม่เพราะว่าเขา
มาซื้อมาซื้อหนังเจ็ดคือกัน มาซื้อหนังดูซื้อหนังไปปิ้งดู
มานั่งนี่จ้ะ
ได้หนังนะคือกันบ่หนังตอนนั้นตอนนี้คือกันบ่
ตัวอันนี้เขาจะใส่มันแห้ง
ตัวนี้แห้งแล้วเนาะ
โอ้ย พวงเท่าไหร่นะ
ซื้อ
พอสาวพัน
หนังอันนี้เฮาไปจีหรือไปปิ้ง
ปิ้งก็ได้หรือว่าทอดก็ได้
ไปทอดไปปิ้งเนาะ
ถูกมากเลย
รุดรุดหายจังได
สองพันสามสิบก็ได้
รอลายอันเดียว
อันเดียวอะ
ตรงหนึ่งเมื่อ พ่อวะ
พงอะไรสิบห้า
ยัง
เอาอย่างเด้
รุดหายสิบห้าวะ
อืม
เนี่ยแล้วก็รุดหายอยู่
อันนี้พ่อซื้อแล้วเด้
ขนมข้าวโขบซื้อข้าวโขบ
ถูกมีข้าวเปี้ยงเด้ข้าวเปี้ยงเด้สลาว
นี่วะ
เออลูกเจ้ายัง
เอาไหมเอาไหม
อันนั้นเท่าไหร่สาว
เจ็ดพัน
อะไรตี้สาวสองนะ
เดี๋ยวเจ้า รถเมล์มาเนาะสิเดินทางไปหันไปนี่ก็จะก็มาจอดซื้อ อันนี้อันนี้ไปกินเลยวะ ทอดแล้ววะ
อันนี้เราต้องไปทอดไหมทอดแล้วละ
เจ้าจักถง สองถง หนังใหญ่ก็มี หนังเค็ม
ห้า
ตัวนี้ได้บ่วะ
ห้าใส่หก อันนี้สิบสอง สิบสองใส่สิบห้า โดนหนูก็แบบสี่ สองสิบห้า หกสิบเจ็ด
สเจ็ด อันนี้บ่วะ ตัวนี้บ่มีน้ำตาลเนาะตัวนี้ใส่น้ำตาล เอาโขบ
ว่าว่าพอ เอามาไม่ไหมวันนี้
เอาตัวหน่อยวะหรือเอาตัวใหญ่
ตัวน้อยบ่
ง่ายแบบ
เอาน้อยได้เสีย
นี่วะ เออเอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้จักพันนั่นนี่
ของห้าพัน
หาพัน
ใส่เท่าไหร
ฮะ
เป็นเท่าไหร
ซื้อขนมเนาะมาซื้อเครื่องฝากของตอนขนม เนี่ยร้านขายเครื่องเนาะหลายอยู่แถวนี้ ยาวไปฮอดพู้นมีอยู่วังสามสามสิบห้านพุ่นแหละ ขายจังได๋หม่ำน่ะ ฮะ
เจ็ดสิบพัน
เจ็ดอัน อันอันละอันละสิบพันหวะ
มาแม่เด้อ
ฮะ หกเซนห้าสิบ
ทำไมอ่ะ
รถเมล์เนาะรถเมล์ก็มาจอดซื้อเครื่องคือกัน ตามเบิ่งลายห้านก็ได้ สินค้าส่วนหลายที่เขาเจ้ามาขายเนี่ยก็คล้ายๆกันเนาะ คล้ายๆกัน ขายเป็นกลุ่มเป็นหยังเลยนะ ถามเบิ่งถามเบิ่งราคา
มาอยู่เนี่ย
หม่ำขายจั่งใด หม่ำมันขายจั่งใดก่อน
เส้นห้าสิบเส้นเส้นสิบพันวะ
โดย
บ่รู้สิ
เจ็ดเส้นห้าสิบ
น้อยเลยสองก็ได้
เออ
ไอเตอร์เอาวะ
เอาแหละเอา
แปดอันห้า บ่ส้มบ่แบบนี้
อ๋อ
อันนี้ได้นอน
เอาหม่ำมีแบบน้อยแบบแบบสั้นแบบยาววะ
มันเป็นน้อยแบบนี้แหละเส้นหนึ่งห้าพันสิบสองเส้นห้าสิบ
อ๋อ
ปกติเราก็กันห้าสิบเจ็ดเอา
เสียงรถ <laughs> แสบหูขนาดเสียงรถ นัดกันมาวะใส่เสื้อสีเดียวกัน เอื้อยกับน้องวะ คือกันเนาะสินค้ายาวไปฮอดพู้น เฮาก็สิบ่ได้รอสุดดอกเนาะ อันนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศ ร้านขาย ของอันน่ะเครื่องฝากของต้อนเนาะ ที่ว่าขึ้นชื่อของท่าแขกน่ะก็คือขนมปาน ถ้าว่าได้มาท่าแขก ไผก็ต้องได้ซื้อเนาะถ้าว่าไผบ่ซื้อก็ถือว่า ยังมาบ่ฮอดเดะ ท่าแขกน่ะต้องต้องได้กินขนมปาน แล้วก็หม่ำเนาะ หม่ำหนังแห้งหนังอันหนังหนังหยังเกาะ
หนังเอือบ
หนังเอือบ
เครื่อง
เออ หนังเครื่อง
ต้องได้ไปปิ้งไปทอด
ตัวนี้ตัวนี้ไปไปจีกินบ่ได้เดะไหม้ถิ้มเบิด
คือข้อยเฮ็ดบ่ <laughs> ข้อยบ่เคยกิน
<laughs> ต้องต้องได้ไปปิ้งหรือว่า ไปทอดเนาะ เฮ็ดได้สองอย่างหั้นแหละ
ท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า